สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากอินเดียที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย นั่นก็คือ Sonalika แทรกเตอร์รุ่นปี 2026 รถแทรกเตอร์ที่หลายคนจับตามองเพราะมีทั้งความทนทาน ประหยัดน้ำมันและการออกแบบที่เหมาะสมกับเกษตรกรไทย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ Sonalika กันก่อนนะครับ Sonalika ถือเป็นหนึ่งในผู้ผลิตแทรกเตอร์รายใหญ่ของอินเดียที่ส่งออกไปกว่า 130 ประเทศทั่วโลก และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในตลาดที่ทางบริษัทให้ความสำคัญอย่างมาก จุดเด่นของ Sonalika คือการสร้างแทรกเตอร์ที่เน้นพลังแรงบิดสูง ใช้งานได้ทั้งในไร่นาและงานก่อสร้างเบื้องต้น อีกทั้งราคายังจับต้องได้ง่ายเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน สำหรับรุ่นปี 2026 ที่เราจะรีวิวกันวันนี้ Sonalika ได้พัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงของเกษตรกรไทยมากขึ้น โดยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ ขนาด 75 แรงม้าระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงแบบ Direct Oil Injection ที่เน้นการเผาไหม้สมบูรณ์ทำให้ได้ทั้งกำลังที่ต่อเนื่องและประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นก่อน การทดสอบจริงในแปลงนาข้าวและไร่มันสำปะหลังพบว่าเครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีแม้ในสภาพดินแข็งหรือการทำงานหนักติดต่อกันหลายชั่วโมง อีกจุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบคือระบบเกียร์ของ Sonalika 2026 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเกียร์ 12 เดินหน้า 12 ถอยหลังทำให้ผู้ขับเลือกความเร็วได้หลากหลายตามลักษณะงาน ไม่ว่าจะเป็นการไถการพรวนหรือการลากอุปกรณ์เสริมต่างๆ นอกจากนี้ยังมีระบบพวงมาลัย Power Hydraulic ที่ช่วยให้การเลี้ยวคล่องตัวขึ้น แม้ผู้ขับจะต้องทำงานในพื้นที่แคบก็ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนแต่ก่อน พูดถึงเรื่องดีไซน์บ้าง Sonalika 2026 มาในโทนสีฟ้าน้ำเงินเข้มดูแข็งแกร่งและบ่งบอกความเป็นอินเดีย แต่ในขณะเดียวกันก็มีการปรับโครงสร้างตัวถังและกระจังหน้าให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ส่องสว่างได้ไกลและคมชัด แม้จะทำงานในช่วงกลางคืนก็ยังมองเห็นได้ชัดเจน ในด้านความสะดวกสบายห้องโดยสารของรุ่นนี้ออกแบบให้กว้างขึ้น เบาะนั่งปรับได้หลายระดับมีระบบกันสะเทือนเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนเวลาทำงานในพื้นที่ขรุขระ แผงควบคุมก็ใช้งานง่ายตัวเลขบอกค่าต่างๆชัดเจนทั้งรอบเครื่องอุณหภูมิและระดับน้ำมันทำให้ผู้ขับตรวจสอบได้สะดวกตลอดเวลา อีกสิ่งที่ผมอยากเน้นคือระบบไฮดรอลิกของ Sonalika 2026 ที่มีแรงยกมากถึง 2,000 กิโลกรัมสามารถรองรับอุปกรณ์การเกษตรได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นผานไถโรตารี่หรือเครื่องหยอดเมล็ดนอกจากนี้ยังรองรับการต่ออุปกรณ์เสริมสำหรับงานก่อสร้างเบื้องต้น เช่นรถพ่วงขนาดเล็กหรืออุปกรณ์ขุดดิน ทำให้แทรกเตอร์รุ่นนี้เป็นเครื่องมือที่คุ้มค่ากับการลงทุน ในด้านความปลอดภัย Sonalika ได้เพิ่มระบบเบรกแบบ Oil Immerse Brake ซึ่งช่วยให้การเบรกมั่นคงและไม่เกิดความร้อนสะสมแม้ใช้งานต่อเนื่องนานๆอีกทั้งยังมีระบบป้องกันการลื่นไถลเมื่อทำงานในพื้นที่เปียกชื้น ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสภาพอากาศและภูมิประเทศของประเทศไทยมากๆ เมื่อพูดถึงค่าใช้จ่ายเกษตรกรหลายคนอาจกังวลแต่จริงๆ แล้ว Sonalika 2026 มีราคาที่ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ และค่าอะไหล่ก็หาได้ง่ายขึ้นเพราะตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการเพิ่มขึ้นหลายจังหวัดในประเทศไทย หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานจริง ต้องบอกเลยว่ารถแทรกเตอร์คันนี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับเกษตรกรไทยที่ต้องการทั้งความทนทานและความคุ้มค่า สามารถทำงานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นนาข้าวไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังหรือสวนอ้อยก็เอาอยู่ทั้งหมด สรุปแล้ว Sonalika แทรกเตอร์รุ่นปี 2026 ถือเป็นแทรกเตอร์ที่น่าจับตามองในปีนี้ ด้วยพลังเครื่องยนต์ที่แข็งแรง ระบบเกียร์ที่หลากหลายความสะดวกสบายในการใช้งานและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายทำให้เกษตรกรไทยหลายคนเริ่มหันมาสนใจมากขึ้น ถ้าใครกำลังมองหาแทรกเตอร์ใหม่ที่สามารถตอบโจทย์งานได้ครบทุกด้าน ผมแนะนำให้ลองพิจารณารุ่นนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรีวิวจากช่อง Car reviews ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ